โย่สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็มาพบกับผมอีกครั้งกับ pae aroundeat ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ขอโทษแฟนคลับทุกๆคนนะครับ ที่ผมหายไปนานเลย เนื่องจากผมทำงานแล้วครับ ก็อยากกราบขอโทษทุกคนเป็นอย่างสูงนะครับผมที่ไม่ได้ลงคลิป วันนี้ผมเลยมา หาอะไรรีวิวแทนนะครับ เพื่อไม่ให้ทุกท่าน ลืมผมนะครับ <laughs> ทรงผมใหม่นะครับ ใช้ลายกว่าเดิมนะครับทุกคน พอดีช่วงนี้ดูซีรีส์เกาหลีเยอะเกินไปนะครับแสกกลาง โอเค ส่วนสิ่งที่ผมจะรีวิววันนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ ใครหลายคนน่ะใช้อยู่แล้วนะครับ อยากจะรู้กันแล้วละสิ ผมหลับตารอไปเลย <laughs> โอ้ไหนนะไหนนะ <laughs> โอเค นี่แน่ อ้าว ดำเลย พอไม่โดนหน้าผมอะครับ มันจะไม่โฟกัสนะครับ เอาไว้ผมจะวาง โอเคดีไหม มันเป็น gift set บัตรแรบบิทนะครับ เกี่ยวกับ gundum Run นะฮะ วันนี้ผมจะมาแค่รีวิวตัวนี้นะครับ แต่เรื่อง gundum Run เนี่ย เกี่ยวกับการวิ่งเนี่ย เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมีบอกอีกทีเนาะ หรือใครรู้แล้วก็ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะ เพราะผมก็ยังแบบเพิ่งเห็นเลย ผมเห็นวันที่20 20 22
วันที่22ใช่ไหมน้อง <laughs> เอ้22หรือเปล่านะ ใช่ดิวันที่
3แล้ววันพุธที่23นะครับทุกคน <laughs> โอ้ย โอ้ย <laughs> วันพุธที่23นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูนะครับ ว่าใน gift set เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนเรื่องราคา ผมจะยังไม่บอกนะครับ ผมจะไปบอกท้ายคลิปนะครับผม <laughs> ความลับเยอะนะเราอะ เอาเป็นว่าผมจะมาแกะให้ดูก่อนหรือกันว่ามีอะไรเนาะ แต่ก่อนอื่นเลย ผมลืมกรรไกรนะครับทุกคน ขอไปหยิบกรรไกรก่อน
A few moments later.
ก็กลับมาแล้วนะ กับกรรไกรนะครับผม มันเป็นการแบบสดๆเลยนะครับผม คือผมไม่ได้แกะจากที่ไหนมาก่อนนะ ผมแกะตรงนี้เลยนะครับผม เพราะว่าผมอยากได้รับอรรถรสแบบ ลืมมองกล้องอีกแล้ว <laughs> ผมแบบอยากได้อรรถรสเดียวกับทุกท่านนะครับ ที่ได้เห็นของพร้อมผมไปเลยนะครับ ไอเราก็ตื่นเต้นนะเรา ก่อนตอนแรกอ่ะ ผมติดใจกับซื้อบัตรแรบบิทเนี่ยมาจากอันแรกมันจะมีเป็น ของ ดราก้อนบอลนะครับ เป็นลาย limited ของดราก้อนบอลนะฮะ เดี๋ยวจังหวะที่ผม เอาของขึ้นมาเนี่ยผมก็จะพูดไปด้วยนะครับ โห เห็นแล้วอะ ทุกคนครับเห็นหรือยังครับว่ามันมีอะไรบ้าง มันจะอาจจะแวบๆนะครับ อาจจะแวบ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 นะทุกคน ผมเอาจากชิ้นที่มันเล็กที่สุดเลยนะครับผม จากที่3ชิ้นโอ้ยจาน หยุดก่อน อันแรกนะครับ เป็น <laughs> แมสนะครับผม นี่ โคตรเฟี้ยวฟ้าวอะครับทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะถ่าย research สวยๆ insert นะครับไม่ใช่ research นะครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับทุกคน อันนี้คือแกะมาให้ดูก่อนนะครับว่ามีอะไร แล้วตัวนี้ก็เป็นเสื้อ โอ้โห สแลงจะแรงจะแรง เอ้ยผมว่าจ้าบอยู่นะ ผมว่าจ้าบอยู่นะ มีลายด้วยอ่ะ เอา โอเคนะครับผมเปิดให้ดูนะครับเดี๋ยวเสื้อผมจะใส่ให้ดูอีกทีนะ นี่เราไม่ได้เรียงนะ <laughs> นี่คือผมไม่ได้เรียงนะครับทุกคนคือไม่ได้เรียงของแล้วอะ ส่วนอย่างสุดท้ายนะครับผมนี่ จ้าบไหมล่ะก็คือ เจ้า ใบนะฮะ ผมต้องแกะออกมานะครับเพราะว่ามันเกิดการเขาเรียกว่าไงนะ reflect ของเจ้าถุงนะครับ พอใส่แล้วมันจะ reflect นะครับมองไม่เห็นนะครับนี่แน่ สมัครได้เลยนะครับวิ่งพลัง New Type นะครับผมฟิตร่างกายของคุณให้พร้อมและออกมาวิ่งปลุกพลัง New Type ด้วยกันนะฮะ เห็นไหม อย่างที่บอกนะครับภาพอาจจะไม่ชัดนะครับเดี๋ยวผมจะถ่าย โดยรวมให้ดูนะครับผม ส่วนเสื้อเดี๋ยวผมจะไปใส่ให้ดู แล้วอย่ามาดูกันว่าใส่เสื้อแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะครับทุกคน ไปดูกันเดี๋ยว กลับมาแล้วครับ ตอนนี้ผมไปใส่เสื้อมาแล้วนะครับทุกคน และนี่คือ3สิ่งที่ได้จาก gift set นี้นะครับผม เป็นไงกันบ้างล่ะ นี่ ลายอย่างสวยครับผม เป็นไงครับผม แล้วก็มีบัตรแรบบิทนะฮะ อันนี้เก็บไปก่อน ส่วนสำคัญนี่นะครับผม ที่ผมชอบมากเลย ลายนี้แหมผมจะเอาไปนั่นทำไมเนาะ แทนที่จะเก็บ โอ้โห มีนะครับ ก็ต้องใช้นะครับ นี่ครับ ส่วนตัวเลยผมชอบมากเลยนะ แต่ไฮไลท์ของมันที่สุดอ่ะ ผมชอบตรงนี้นะครับผมทุกคน เป็นไงครับ สีสัน สวยมากนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับ สวยใช่ไหมล่ะ แสงเข้ามา ก็ กลับมาแล้วนะครับ พอก่อนนะครับ ทุกคนก็เห็นไปแล้วนะครับ กับไอ้ เสื้อ แมส แล้วก็เจ้า บัตรแรบบิทนะครับผม วันนี้ผมก็มารีวิวแค่นี้แหละครับผม แต่เพื่อนๆอยากรู้ไหมว่าราคามันเท่าไหร่ ตอนนี้ผมจะบอกกันนะครับทุกคน สำหรับราคาของ gift set นี้นะครับ คือ 450 บาทครับผม แปะราคาไว้เลย แปะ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  แต่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนก่อนนะ คือมันไม่ได้มีขายทุกสาขานะครับ อันนี้คือเพื่อนๆต้องทำใจนะครับ ถ้าคนที่ไม่ได้อยู่ที่สาขา นั้นก็ต้องนั่งไปซื้อนะครับ ส่วนเรื่องสาขาเนี่ย ผมแปะให้แน่นอนว่ามีสาขาไหนบ้างเนอะที่มีขาย ในวันที่ผมไปซื้อนะครับ ตอนนี้ยังมีแค่ลายเดียวนะครับ อ้าว ถูกแล้วใช่ไหม ถูกได้ใช่ไหม อ้าว ผิดได้ <laughs> มันยังมีแค่ลายนี้ลายเดียวนะครับ แต่ถ้าไปดูในเว็บ มันจะมีตัวซากุสีแดงกับตัวลุง ตัวรุ่น เวอร์ชัน1นะฮะ เสื้อกับแมสก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ในเวลาที่ผมซื้อเนี่ยก็คือวันที่ 23 วันพุธที่ 23 นะครับ 2020 นะครับ ความตลกก็คือผมเริ่มมาจากไอ้ดราก้อนบอลก่อนนะ เดี๋ยวไปหยิบมาให้ดู <laughs> คือเจ้า gift set ดราก้อนบอลนะครับ มันจะมีนี่นะ gift set ดราก้อนบอลนะครับ จะมีถุงผ้านะครับ สีดำ แต่ผม ไม่รู้ดิ ไอตอนที่ก่อนจะรีวิวอะถุงผ้ามันยังอยู่นะ แต่ตอนนี้มันหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับทุกคน ก็เป็นอันว่า ผมหาถุงผ้าไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะรูปให้ทั้งสองอันเลย มันเริ่มมาจากอันนี้แท้ๆเข้าใจไหม ผมเลยโดน ตัดตัวตันโดนอันนี้นะครับ เท่าที่จับดูนะครับอันนี้หนากว่านะครับ หนากว่าจริงๆนะครับผม แข็งกว่าครับ มันแข็งกว่า ก็ ก่อนอื่นเลยก็ไม่ต้องก่อนอื่นนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้เป้อลาวอิทนะครับ ผมบอกว่าจะมี EP หน้าๆมาให้ทุกคน ได้ดูกันแน่นอน EP นี้ผมมา รีวิวแล้วก็มา ให้ แฟนคลับได้เห็นหน้าเห็นตาอีกครั้งหนึ่งหลังจากหายไปนานนะครับทุกคน ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ <laughs> ทำไมพูดบ๊ายบายช้าวะ แล้วก็บ๊ายบายไปกับ บัตรแรบบิทนะครับผม คนเรานะครับ มีตังก็ต้องใช้นะครับ แต่ควรใช้อย่างมีสตินะครับทุกคน <laughs> ลาเข้าไปแล้วยังจะมีคำคมอีก โอเค ลาอีกรอบนะครับ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย